วิธียกเลิกแอปเสียเงินที่ต่ออายุให้เราแบบอัตโนมัติในมือถือ Android นะครับ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Play Store เข้ามาแล้วมากดโปรไฟล์ทางด้านขวาบน ต่อไปกดการชำระเงินและการสมัครใช้บริการ ต่อไปกดการสมัครใช้บริการ เมื่อเข้ามาที่หน้าการสมัครใช้บริการ ถ้าเรามีแอปเสียเงินที่ต่ออายุแบบอัตโนมัติ มันจะมาแสดงผลในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าในมือถือของเพื่อนๆมีแอปเสียเงินที่ต่ออายุให้เราแบบอัตโนมัติอยู่หรือไม่ ถ้ามีนะครับและอยากจะกดยกเลิกก็สามารถทำได้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่แอปนั้น เสร็จแล้วให้กดยกเลิกการสมัครใช้บริการตรงนี้เลยครับ ต่อไปให้เลือกเหตุผลที่เราต้องการจะยกเลิก จากตัวอย่างนะครับ กดเลือกตรงนี้แล้วกัน เสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อ หน้าต่อไปนะครับ มันจะมีบอกเราเลยนะครับว่า ระบบจะยกเลิกการสมัครใช้บริการ เมื่อสิ้นสุดช่วงเวลาที่เรียกเก็บเงินในครั้งต่อไป และจะไม่มีการเรียกเก็บเงินของคุณอีกต่อไป ตรงนี้นะครับ ถ้าเรายืนยันที่จะยกเลิก ก็สามารถกดยกเลิกการสมัครใช้บริการตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ แอปที่เราเลือกนั้นมันจะขึ้นยกเลิกแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราได้ยกเลิกแอปเสียเงินที่ต่ออายุแบบอัตโนมัติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดย้อนกลับ กดย้อนกลับ และกดย้อนกลับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองมากดโปรไฟล์ตรงนี้ดูนะครับ จากนั้นนะครับให้กดไอคอนด้านหลังแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆนะครับมีบัญชี Google มากกว่า 1 บัญชี ก็แนะนำเลยนะครับ ให้ลองกดเลือกบัญชี Google อื่น เสร็จแล้วกดไปที่โปรไฟล์ และกดไปที่การชำระเงิน และการสมัครใช้บริการ เพื่อมาเช็คเพิ่มเติมได้นะครับ เผื่อว่าบางทีนะครับแอปที่เสียเงินที่ต่ออายุแบบอัตโนมัติ อาจจะไปอยู่ในบัญชี Google บัญชีอื่น ในมือถือของเพื่อนๆก็เป็นได้นะครับทำให้เพื่อนๆเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ แอปไหนที่ไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถเข้าไปกดยกเลิกกันได้เลยนะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการง่ายๆนะครับในการยกเลิกแอปที่เสียเงินที่ต่ออายุแบบอัตโนมัติหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ